ที่มาของการกรวดน้ำนะครับทุกคนต้องย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วประมาณเก้าเดือนพระองค์ก็ได้เสด็จเข้าไปที่กรุงราชคฤห์เสด็จไปโปรดพระเจ้าพิมพิสารรวมถึงหมู่ประชาชนราว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนพระเจ้าพิมพิสารได้บรรลุโสดาปัตติผลเป็นพระอริยโสดาบันจึงได้กราบทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าและก็พระภิกษุให้เสด็จไปทรงรับมหาทานที่พระราชนิเวศในวันรุ่งขึ้นพูดง่ายๆก็คือพระเจ้าพิมพิสารจะถวายเวฬุวันให้กับพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นพระอารามนะครับซึ่งพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็จะมีญาติที่ได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยไปเกิดอยู่ในภูมิของเปรตอยู่ซึ่งหมู่เปรตเหล่านั้นพอรู้ก็พากันดีใจแล้วก็พูดว่าใกล้เวลาที่พระราชาจะอุทิศทานให้แก่พวกเราแล้วพวกเราจะได้พ้นความทุกข์ยากกันแล้ววันรุ่งขึ้นพระเจ้าพิมพิสารก็ได้ถวายมหาทานอย่างที่ได้บอกไปแล้วก็ได้ฟังธรรมกถาแต่ว่าหลังจากนั้นพระเจ้าพิมพิสารทรงลืมอุทิศทานแล้วก็ไม่ได้อุทิศทานให้แก่ใครเลยพวกเปรตที่ดีใจนะครับเฝ้ารอคอยการอุทิศทานอยู่เมื่อเห็นพระเจ้าพิมพิสารไม่ได้อุทิศทานให้แก่พวกตนเนี่ยต่างคร่ำครวญว่าพวกเราเปรตทั้งหลายอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตารอคอยรับการอุทิศจากท่านท่านลืมท่านพลาดไปได้อย่างไรความสิ้นหวังความผิดหวังความเหือดแห้งใจความเศร้าใจบังเกิดกับพวกเราเป็นหมื่นแสนทวีคูณความทุกข์ระทมเกิดกระหน่ำทับถมหัวใจของพวกเราพระราชาจะทรงรู้ไหมหนอหากแม้นเปรตอย่างเรามีหัวใจสักร้อยสักพันดวงโอหนอทุกดวงได้ถึงการดับแดดิ้นสิ้นไปแล้วในวันนี้พวกเราจะต้องรอคอยไปอีกนานแสนนานเท่าใดหนอครั้นตกกลางคืนนะครับเหล่าเปรตจึงพากันเข้าไปในพระราชนิเวศส่งเสียงโหยหวนกรีดร้องคร่ำครวญด้วยเสียงอันน่าสะพรึงกลัวแบบต่างๆพระเจ้าพิมพิสารได้ยินแล้วก็ทรงหวาดกลัวมากๆนอนหลับไม่สนิทเช้าตรู่ก็เลยรีบไปถามพระพุทธเจ้านะครับพระเจ้าพิมพิสารก็รีบไปถามพระพุทธเจ้าแล้วก็ถามถึงเรื่องเสียงที่พระองค์ได้ยินเมื่อคืนกลัวว่าจะเป็นนิมิตร้ายแก่ตัวพระเจ้าพิมพิสารเองพระพุทธเจ้าก็บอกนะครับถึงความเป็นมาของเสียงเหล่านั้นพระพุทธเจ้าก็ได้บอกว่าแนะนำให้พระเจ้าพิมพิสารอุทิศส่วนบุญให้แก่ญาติผู้ล่วงลับในอดีตชาติพระเจ้าพิมพิสารก็เลยถวายทานอีกรอบหนึ่งในเช้าวันนั้นเลยนะครับพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปประทับที่ได้ถูกจัดเอาไว้ให้พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เหล่าเปรตเห็นแล้วก็ดีใจนะครับว่าวันนี้พระราชาจะอุทิศทานให้แก่พวกเราเราจะได้ทิพยสมบัติจึงพากันมายืนอยู่ตามที่ต่างๆบริเวณพระราชนิเวศเมื่อพระเจ้าพิมพิสารประทับนั่งแล้วก็ทรงถวายน้ำทักษิโณทกแล้วก็ตรัสอุทิศโดยเจาะจงเลยนะครับว่าขอ ทานนี้จงมีแก่หมู่ญาติของเรา อิทังโนยาตินังโหตุ ขอญาติทั้งหลายจงมีสุขเถิด สุขิตาโหนตุยาตโยนะครับ พวกเปรตได้รับการอุทิศทานแล้วอนุโมทนาทันใดนั้นก็ปรากฏสระโบกขรณีเต็มไปด้วยดอกบัวเปรตทั้งหลายเห็นก็ดีใจลงอาบและก็ดื่มน้ำระงับความกระหายขจัดความเศร้าหมองทางกายได้จากสระงามนั้น หลังจากนั้นการหลั่งทักษิโณทกจึงกลายเป็นประเพณีของชาวพุทธนะครับ หรือว่าในยุคหลังของเราก็เรียกว่าการกรวดน้ำหลังจากให้ทานนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา วันนี้ถ้าชอบช่องเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ